สวัสดีค่ะ บันทึกการเดินทางของช่อง CampingWithUs วันนี้ เราจะมาที่อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อจะมาเจอพี่มเหสัก ต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เราจะมาดูว่าพี่มเหสักเนี่ยจะใหญ่สักแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวตามกันมาดูนะคะ นี่เป็นป้ายอีกป้ายหนึ่งที่อยู่ทางปากทางเข้าอุทยานนะคะ ชื่อเขาทำป้ายชื่อของพี่ต้นสักใหญ่ชื่อพี่มเหสัก ไว้ให้เห็นเด่นเป็นสง่าว่ามเหสักต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ตั้งอยู่คู่กับป้ายทางเข้าอุทยานเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ว่าพี่มเหสักจะสวยจะต้นใหญ่แค่ไหนนะคะ จากทางเข้าไปนี่เห็นป้ายเขียนว่าประมาณ หนึ่งพัน เมตร ก็จะไปเจอพี่มเหสักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ชอบจังเลยอ่ะ บรรยากาศหลังฝนตกเนี่ย มันเย็นสบาย ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำ ไม่ร้อนเลย ไปกัน ก็ก็อันนี้พี่เขาทำไว้เหมือนไว้โชว์เนาะ เมื่อก่อน
ใช่ นักท่องเที่ยวบางท่านเขาก็ซื้อไปเอาไปใส่หลอดกาแฟไว้ที่ร้านน้ำแข็ง
เคยทำขาย อ่า สวยน่ารักดี อันนี้ต้นอะไรบ้างอะพี่
อ่าตัวนี้
อันเนี้ย
ตัวนี้อ่าก่อนอื่นต้องสวัสดีค่ะ ที่นี่อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่นะคะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
น่ารักมาก
ครับ
อ่า
เราจะแนะนำอ่าสมุนไพรของเรานะคะ อันนี้จะเป็นอ่าเหงือกปลาหมอค่ะ เอาไว้ต้มน้ำให้เดือดแล้วเด็ด ใส่ลงไปในแก้วแก้โรคเหน็บชา หรือแก้โรคความดัน หรือแก้ท้องอืดท้องพัดได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสลดพังพรตัวผู้นะคะ
อืม
สรรพคุณของเขาคือ แก้แมลงพิษของแมลงทุกอย่างค่ะเราวิธีทำก็คือตำตำ ผสมกับเหล้าหรือ ต้มน้ำร้อนชง ดื่ม ค่ะตัวนี้จะเป็น watercress แดงนะคะตัวนี้จะเป็น watercress เขียวหรือขาวค่ะ สรรพคุณของเขาก็คือแก้โรคความดันต้านสารมะเร็งหรือเป็นแคลเซียมได้ค่ะ เวลารับประทานหรือ เป็นยาสมุนไพรก็คือเอาทานดิบได้ ชุบแป้งทอดหรือฉาบน้ำมันหอยได้นะคะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นผักคาตองค่ะหรือที่เราได้ยินกันว่าพลูคาว ค่ะ จะจะเป็นแก้โรคความดันหรือ โรค เสริมกระดูกหรือแคลเซียมของเราเองนี่แหละค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไว้เสริมบารมีให้กับบ้านหรือว่า ขอ อธิษฐาน ออกดอกสักครั้งขออธิษฐานถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทีเถิดนี
<laughs> เราชอบตรง่นี้เราชอบ
ค่ะ หรือว่าตัวนี้จะเป็นพูนทรัพย์ ชื่อของเขาคือพูนทรัพย์ค่ะ
สีสวย
สามารถ เรียกทรัพย์หรือว่า ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาล้นพ้นเหมือนชื่อของเขาพูนทรัพย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกวักค่ะ กวักมหามงคลนะคะ มหามงคลก็คือ สรรพคุณของเขาหรือว่า ไอ้ที่เขาเรียกกันว่า ว่านมหามงคลกวักมหามงคลก็คือว่ากวักเงินกวักทองเข้ามาค่ะ
อะไรที่เป็นมงคลกวักเข้ามา
ใช่ ค่ะอะไรที่เป็นมงคลอันนี้เป็นอ่าแสงเงินแสงทองนะคะ แสงเงินแสงทองก็คือ มีเงินมีทองตรงไหนก็เป็นแสงวิบวับวิบวับกวักเข้ามาหาบ้านเราค่ะ
อืม
ตัวนี้นะเป็นกวักเงิน
อืม
เงินเปียกไหลด้วย
แล้วที่เหมือนต้นหอมเนี่ยพี่
อ๋อ
ต้นอะไร
อันนี้จะเป็นที่เขาเรียกกันว่ากุ้ยช่ายหรือบ้านนอกเราเรียก
อ๋อ
หอมแป้นกระเทียมแป้น
อ๋อไม่น่าเหมือนลักษณะต้นหอมสรรพคุณคือ
อ่าสรรพคุณของเขาคือแก้ หวัดคัดจมูกของเด็กได้นะคะ
อืมทำยังไงพี่เอาไปตำตำเหรอ
ไม่ต้องตามค่ะขยี้ขยี้ขยี้วางใกล้ๆเด็กนอนและคือ
อ่า
ไอของเขาจะระเหย
ไอระเหยจะไปให้สูดดม
ใช่
อืมแล้วต้นเนี้ยพี่ใบเนี้ยใบเนี้ย
อันนี้เหรอคะอันนี้คือบันไดสวรรค์ค่ะ
ไอ้ใบสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้ยะ
ขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อ
บันไดสวรรค์คือ อ่า จะเป็น ไม้มงคล แบบว่าที่สมัยโบราณเขาบอกว่า เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นบันไดของเขานี่คือว่าเป็นตะขาบเป็นงูเขานับเกร็ดของบันไดสวรรค์ ไม่ถ้วนหรือไม่ครบ เขาจะไม่เข้าไปเพราะเขากลัว
อ๋อ
ว่ามันจะ เป็น อันตรายกับเท้าของเขา
อืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลกัน
ใช่ค่ะ ถ้าจะเรียกให้ทันสมัยอีกทีก็คือบันไดสวรรค์ เราคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ขอให้ได้โลดแล่นไปอย่างที่บันไดสวรรค์ ที่เราอยาก
เป็นบันไดพาไป สู่ความประสบความสำเร็จตามที่เราอยากจะได้อ๋อชื่อดีๆนั้นเลยขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้
ก้าวหน้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้จุดนี้คือประวัติมเหสักนะคะต้นมเหสักต้นเนี้ยได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อยู่ในท้องที่บ้านปางเกลือหมู่ที่สี่ ตำบลน้ำไคล้ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ถูกค้นพบเมื่อประมาณปีสอง พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาร้อยตำรวจตรีประเสริฐพุทธพิทักษ์ได้ทำการวัดขนาด ความโตรอบต้น ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร และเผยแพร่ออกไปเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และมีการประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานต้นสักใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยนายเวช นิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้ขอความเห็นชอบ จัดตั้งเป็นวนอุทยานต้นสักใหญ่ อายุต้นสักใหญ่ได้อาศัยเทียบเคียงขนาดและจำนวนปีจากตอไม้สักบริเวณใกล้เคียงที่ผ่านการทำไม้แล้ว ประมาณอายุได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ความสูงเดิม สี่สิบเจ็ด เมตร เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ เรือนยอดถูกพายุพัดหัก เหลือความสูงประมาณ สามสิบแปดจุดห้า เมตร ในปัจจุบันนะคะ ขนาดความโตเท่ากับ หนึ่งพัน เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวจะเราจะเข้าไปเจอพี่มเหสักนะคะ อันนี้คือทางเข้าชม เข้าไปเจอพี่มเหสักค่ะ นี่คือทางเข้า มาหาต้นพี่มเหสักนะคะ เราจะเดินตามทางที่ทาง อุทยานได้ทำไว้ให้ อันนี้เป็น พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ประทับทรงงานเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ เดินมาก็จะมีป้ายบอกว่ามเหสักไปทางด้านซ้ายนะคะ โอ้ ห้องนี้เก๋ไก๋อะ สร้างขึ้นลักษณะคือมันเป็นเหมือนห้องนิทรรศการนะคะ แต่สร้างเลียนแบบเหมือนตัดต้นสักเป็นลายขวาง แต่ทำเป็นสร้างขึ้นจากปูนนะคะ แล้วก็ เข้าไปดูดีกว่า สวยดี เก๋อะ คือเขาดีไซน์ได้เก๋ไก๋มาก เข้ามาข้างในก็จะบอกว่า มีรูปต้นสัก ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือต้นมเหสักติดอยู่ มีประวัติค่ะ แล้วมีลายเซ็น มีพระลงพระนามค่ะ ไม่ใช่ลายเซ็น ลายเซ็นเป็นพระนามของลงนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นลายเซ็นของท่านค่ะ ลงนาม เป็นภาพถ่ายต่างๆ ของคนเข้าเยี่ยมชม มีความรู้เกี่ยวกับไม้สักว่ามีประโยชน์อะไร จุดนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าอ่าบอกรายละเอียดวงปีหรือวงรอบปีของต้นสักนะคะ วงรอบปีของเนื้อไม้เกิดขึ้นจากการเติบโตของต้นไม้ในรอบปีที่ไม่เท่ากัน เนื้อไม้ที่เกิดขึ้นในฤดูฝนมีความหนาแน่นต่ำ มีรูพรุนมากเห็นเป็นสีอ่อน เรียกว่าเนื้อไม้ต้นฤดู นะคะ ไม้ในฤดูนี้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว สำหรับเนื้อไม้ที่เกิดฤดูปลายฝนฤดูหนาวจนถึงฤดูแล้งจะเจริญเติบโตช้าทำให้เนื้อไม้มีความหนาแน่นสูงและมีสีเข้ม ซึ่งวงปีหรือวงรอบปีเนี่ยของเนื้อไม้เกิดจะขึ้นจากการเติบโตของต้นไม้ในรอบปีที่ไม่เท่ากัน เนื้อไม้ที่เกิดในฤดูฝนจะมีความหนาแน่นต่ำ มีรูพรุนมากเห็นเป็นสีอ่อน เรียกเรียกว่าเนื้อไม้ต้นฤดู ไม้ฤดูนี้จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ แต่สำหรับเนื้อไม้ที่เกิดปลายฤดูฝนฤดูหนาวฤดูแล้งเนี่ย จะเจริญเติบโตช้าทำให้เนื้อไม้ไม่มีความหนาแน่นสูงและแต่มีสีเข้ม เนื้อไม้ปลายฤดูต่อจากเนื้อไม้ฤดูในปีต่อไปจะทำให้เห็นเนื้อไม้ที่มีสีเข้ม มีสีอ่อนสลับกันเป็นช่วงๆ ซึ่งเรียกว่าวงปีหรือแนววงรอบปี โดยเนื้อไม้สีอ่อนหนึ่งชั้นรวมกับเนื้อไม้สีเข้มหนึ่งชั้น คืออายุหนึ่งปีของต้นไม้นั่นเอง ตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นที่จะไปดูพี่มเหศักดิ์แล้วนะคะ ทางอุทยานจะทำเป็นไม้ทางเดินรอบๆไว้ให้เดินได้สะดวก เพื่อจะได้ดูพี่มเหศักดิ์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ <laughs> อ่าเจอพี่อีกแล้ว ค่ะ โอ้ ดูรอบต้นเขา ตรงนี้ใช่ไหมที่บอกว่ารอบต้นใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือตรงที่เส้นที่เขาทำเป็นแนวไว้ค่ะ เป็นจุดที่ วัดแล้วออกมาได้ใหญ่ที่สุด ตอนนี้เรากำลังเดิน ชมรอบๆต้นพี่มเหศักดิ์นะคะ ซึ่งจะเป็นวงกลมที่บอกค่ะ เพื่อดูความ ใหญ่โตของเขานะคะ ของพี่มเหศักดิ์ นี่ ก็จะมีประวัติความเป็นมาให้อ่านรอบๆนะคะ อ่าเดินมา ตรง ตรงพี่มเหศักดิ์ที่บอกมีอายุประมาณ พันห้าร้อย ปีเนี่ย นี่อยู่มายาวนานมากนะคะ ต้นเนี้ย ก็จะมีข้าง รอบๆก็รายล้อมไปด้วยต้นสักทั้งหมดเลยนะคะ พี่มเหศักดิ์จะมีรอบต้นที่ใหญ่กว่าคนอื่นต้นอื่นอยู่ การวัดขนาดเส้นรอบวงของต้นมเหศักดิ์นี่นะคะ จะวัดจากระดับความสูงจากพื้นดินขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร อย่างล่าสุดวัดณวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขนาดความโตเนี่ยพันกับยี่สิบหกเซนติเมตรค่ะ เส้นรอบวงต้น ตรงนี้เราจะเดินดูรอบๆนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ดูได้ สามร้อยหกสิบ องศา รอบต้นพี่มเหสัก ใหญ่จริงๆค่ะ เหมือนเขาเอาต้นสักมารวมกันหลายๆต้นมัดรวมกันไว้ พี่มเหสักทั้งใหญ่ ทั้งยาวเลยนะคะ พี่มเหสักใหญ่จริงค่ะ ใหญ่สมคำร่ำลือ เป็นต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้านด้านขวามือของการเดินชมพี่มเหสักจะมีศาลนะคะ อยู่ สามศาล เดี๋ยวเรากราบท่านก่อนนะคะ อุ้ย ตรงนี้เดินระวังนะคะ มันเป็นพักต่อระหว่างพื้น ถ้าแบบชมศาลแล้วหันมาแล้วอาจจะมีสิทธิ์ถลายได้นะคะ ตรงเนี้ย มันเป็นสโลปค่ะ เดินต้องระวัง อืม
ฟรีเหรอคะ
ดีเลยตัวเอง
งั้นขอคาปูชิโน่ หวานน้อย
<laughs> หวานน้อยอร่อยมาก ที่อุทยานที่เนี่ยนะคะ มีกาแฟให้ทานฟรีด้วยค่ะ ให้จิบกาแฟร้อนๆก่อนเดินทางต่อ ไม่เคยเจอเลยค่ะ ที่นี่น่ารักมาก
อุทยานอะไรครับ
อุทยานต้นสักใหญ่ค่ะ
อ่า มีต้นสัก
อุตรดิตถ์ชื่อพี่มเหสักค่ะ
อ่า เป็นต้นสักที่ใหญ่
ใหญ่ตอนเส้นรอบวงตอนนี้ตั้งพันยี่สิบกว่าเซนน่ะ
ที่สุด เหรอ
ใช่
โอเค โอเค ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ สวัสดีครับจิบกาแฟก่อนครับ
ค่ะ
ให้หายง่วงนอนครับ
ค่ะ ชน อ่า เราต้องใส่ตู้ปันสุกหน่อยพ่อ กาแฟที่นี่ทานฟรีนะคะ แต่ถ้าเราจะช่วยกันปันความสุขให้ท่านอื่นๆ เราก็ต้องหยอดตู้นี้ค่ะ เรียกน้องตู้ปันสุขค่ะ เราปันแล้วนะคะ เราก็ทานกาแฟได้ <laughs> แทนแทน <laughs> นี่ อืม โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ หลังจากเราจิบกาแฟตรงมุมจิบกาแฟแล้วนะคะ เราเดินมาทางขวานิดหน่อยเรามาเจอจุดเช็คอินที่เอาไว้สำหรับถ่ายภาพเขียนว่าต้นสักใหญ่ สวยดี เราจะขอขึ้นไปถ่ายภาพก่อนค่ะ เป็นที่ระลึก นี่ สวยเลย ทำทางเดินขึ้นไว้ถ่ายรูปค่ะ ต้นสักใหญ่ หลังจากเรามาชมพี่มเหสักนะคะ ต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้ว ทีนี้เราก็จะไปต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปต่อที่ไหนนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ